พี่ ซ่อมรถให้แน่เนี่ย
รถเป็นไรอ่ะ
รถเป็นตะถีบคนบ่มีใจ
เปลี่ยนน็อตให้แล้วหายหวานแล้วไอ้ที่เราบอกว่าให้อินอ่ะซิมมึงเลย
หาย อ๋อ มันคือเข้มนะวะฮะคือเข้มแท้ไหม
ไอ้ที่เราบอกว่าเราเอาไปแช่น้ำปลาแล้วมันจังหายหวานพะนะมันจังหายหวานพะนะ
แซ่เห็นยัง เดี๋ยว ไม่สิไปเปลี่ยนน็อตมันบ่นี่
เปลี่ยนผัว
เฮ้ยไม่
สนับสนุนโดย DBMP ดับเบิ้ลแม็กซ์พลัส
ไม่ยอมออกวะ
ไอ้ที่
ฮะ
ไอ้ที่ นี่ น็อตอันเนี้ยไอ้อินว่ามันหวานแล้วเปลี่ยนให้แน่
อ๋อได้ รอสักแป๊บหนึ่งนะ
จ้ะ
ใหม่นั่งรอนี่ก่อนก็ได้ไหม
โอ้ย
ไอ้ที่ ซ่อมรถให้แน่เนี่ย
รถเป็นไรอ่ะ
รถเป็นตะถีบคนบ่มีใจ
นี่ ถึงทีจะไม่มีใครนะแต่ทีก็มีใจให้กับบางคน
แสดงว่าเจ้าเนี่ย มีใจให้กับผู้สาวใหม่เจ้าแล้วมันบ่
แล้วเป็นไงล่ะ ไม่มีใครซ่อมให้หรือไงถึงมาให้ทีซ่อม
มีหลายโพด แต่สอมเทียใดนี่ใจคอยนี่บ่แข็งแห้งตลอดเลยมันคือถือทิปดูๆนี่ล่ะ
แล้วนี่เมย์เคยเปลี่ยนจานหรือยัง
เป็นหยัง หมายความว่าจังได
ก็เพราะว่าการเปลี่ยนจานเนี่ยมันก็เหมือนกับคนเปลี่ยนใจ
โอ้ย คอยอยากสิฮากคอยอยากสิฮาก
นี่เมย์ พี่ขอถามหน่อย หลังจากที่เราเลิกกันเนี่ยเมย์เคยขึ้นซี่ยัง
เจ้าอย่ามาหาเว่าเรื่องนี้เด้อ เว่าเทียใดนี่ ของข่อยขึ้นตลอดเลย
อะไรวะ
ไอ้ที่ ได้ไปก่อนอดคอยนี่นั่งทาโดนแล้วได้นี่
อ๋อรอสักครู่
เฮ้อเจ้านี่ จะเสียมาฟังเรื่องอีหยังดอก ไปไหว้ไหนที่
อ่ะได้ละ รับรองว่าไม่หวานแล้วแหละเพราะว่าพี่เนี่ย แช่น้ำปลามาเรียบร้อย ถ้าไม่เชื่อนะให้อีลองชิมดู
อ๋อได้ให้ไอ้อินแล้วซิมเบิ่งเลยเนาะ
เออ
เออไปกันเด้อ
เออ เออ อะไรวะ
นานมาแท้วะ
ไอ้อิน
หืม มาแล้วบอก
อ่ะ เปลี่ยนน็อตให้แล้วหายหวานแล้วไอ้ที่เราบอกว่าให้อินอ่ะซิมมึงเลย
หาย อ๋อ มันคือเข้มนะวะฮะคือเข้มแท้ไหม
ไอ้ที่เราบอกว่าเราเอาไปแช่น้ำปลาแล้วมันจังหายหวานพะนะมันจังหายหวานพะนะ
แซ่เห็นยัง
อ๋อก็จังได้หายหวานเด้
เออใหม่เอ้ยคือใหม่เข้าใจคำว่าไอ้น็อตหวานบ่เนี่ย
น็อตหวานคือหยังอ่ะ
น็อตหวานก็คือแบบว่าน็อตที่มันเกี่ยวมันเสียอะไรไหมมันที่มันเสื่อมสภาพอ่ะที่มันหมุนเข้าหูบ่ได้นะคือมันต้องเปลี่ยนอย่างเดียวเลย
อ๋อ น็อตหวาน มันก็คือจังหนองไส้ของไอ้อินตอนนี้แมันบอ เขาหู้บ่ได้ก็ต้องเปลี่ยนอย่างเดียวเลยแมันบออ๋อ ถ้าอย่างสั่นเดี๋ยวไม่ไปเปลี่ยนให้ดีกว่าเอามา
เปลี่ยนให้ เดี๋ยวใหม่ ไม่สิไปเปลี่ยนน็อตมันบ่นี่
เปลี่ยนผัว
เฮ้ยไม่ เออบาทนี่ น็อต
เอามันผู้ไหนล่ะนี่ เอา เป็นอีหยังคือมันนั่งเศร้าเหงาหงอยอยู่นี่ล่ะ อย่าบอกนะว่าคิดฮอดอายที่อ่ะ
ไอ้ไม้ข่อยก็คิดฮอดไอ้ที่คือเก่านั่นล่ะคิดฮอดสมัยตะกี้ที่เคยอยู่นำกัน
เอาทำไมตะกี้มันเป็นจังไดอ่ะ
ก็ตอนแรกนั่นเล่าน่ะขึ้นให้ แต่พอมาหลังๆนั่นเล่าน่ะบ่มีแห้งขึ้นข่อยก็เลยขึ้นแป๊บเดียวใส่เดือนของเราเนี่ย ข้อพับแล้ว
เป็นคือกันก็เอ่ยเลยอ่ะตอนแรกอ่ะน็อตของไออินนี่ก็เขาหู้ได้ดีอยู่เด้แต่ว่าตอนเนี่ยน็อตเล่าเบิดสภาพเขาหู้กับบ่ได้จอยอ่ะข้อหักคือจังปะทู่แม่กองนี่ล่ะ
อุ้ย อีหลีติ
อิหยัง
อีหยังนี่เอวไม่
DBMP มันคืออหยังล่ะ
อ๋อ DBMP นี่ช่วยให้น็อตของอ้ายนี่สว่านแล้ว สามารถหมุนเข้าหูนี่คล่องเพราะบาดอย่างเลย ตอนนี้นะ
เออเมย์จ๋า
จ้า
ถ้าพี่กียาตัวนี้เข้าไปเนี่ยเมย์ก็ไม่ต้องคืนซี่ให้พี่แล้วนะต่อไปนี้เนี่ยพี่จะคืนให้เมย์เอง
แล้วอ้ายนี่ได้ตัวนี้มาจากไหนจ้ะ
คือ
เอา นี่มึงจะมาซ่อมอะไรอ่ะกูปิดร้านแล้ววันหลังค่อยมาซ่อมแล้วกัน
โอ้ยบ่ค่อยบ่ได้มาซ่อมอหย่างดอกค่อยแค่อยากมาปรึกษาอหย่างกับเจ้าเนี่ยนะ
มีเรื่องอะไรวะ
คือว่าตอนเนี้ยไม่อะไปหาน็อตตัวผู้ตัวใหม่แล้ว
เอาแล้วยังไงอ่ะ
เพราะว่าน็อต ตัวผู้ของค่อยเนี่ยมันเสื่อมสภาพนะมันรักษาบ่ได้เลยนะ มันหวานเบิดเลยไหม
เอออี หัวอกเดียวกันเลยว่ะ ร้านของกูตอนนี้เนี่ย ก็คือซี่ให้กับเมย์ไม่ได้ เมย์ก็เอาไปให้ร้านอื่นคือซี่ให้แล้วอ่ะ ใจเย็นนะอีนะ ฮะ
เฮ้ย
อะไร
พวกสู่สองคนสิให้หาชิแตกเฮ็ดหยังเรื่องแค่นี้เนี่ยง่ายนิดเดียว สมัยผัวกูที่ยังมีชีวิตอยู่นะเรื่องน็อตรวมนี่บ่เคยมี ผัวกูนี่นะแล้วเอาน็อตมุดเข้าไปแทงกูจนมิดด้าม เรื่องขึ้นทรงขึ้นซี่นี่นะโอ้โหผัวกูเฮ็ดให้บ่เคยขาดเลย
แล้วเจ้าเฮ็ดจังไดนี่
เฮ็ดจังไดตินี่เด้ เฮ้ย DBMP ดับเบิ้ลแม็กพัด
เดี๋ยวแค่เอามาโชว์แค่นี้เนี่ยจะรู้ผลได้ยังไง
มา ตามกูมาเดี๋ยวสิฮู้ว่าเป็นจังไดมาเข้ามาเลย
ไหน
มาตามกูเข้ามาเดี๋ยวนี้
อ๋อ
ฮู้เองว่าเป็นจังได
ต้องไปดูผลในห้อง
เอามาแม่ค้าแต่ว่า
ไป
แล้วเป็นจังไหนต่อล่ะ
โอ้ย
แล้วเป็นจังไดต่อติลูกล่ะส่วนมาอินนะน็อตเราบ่รวมอีกเลย ส่วนบางทีนะแม่ก็บ่ต้องให้มันขึ้นซี่อีกแล้ว เพราะว่าจักรยานของแม่นี่เด้อหมุนครังคล่องนะ DBMP ดับเบิ้ลแม็กพัด
ซอยไหนน้องซอยกลับมามีสภาพดีอีกเทื่อ
ของดีใส่ดีบอกต่อเด้อ
แม่ นี่อ่ะแสดงว่า ไอที่กับ ไออินแม่
ครัง
สนับสนุนโดย DBMP ดับเบิ้ลแม็กพัท สนใจสั่งซื้อโทรเลย 085-429-7111